มาแล้วจ้า บิงซูแตงโมโยเกิร์ตที่แสนจะ healthy แคลอรี่ต่ำ วิตามินอัดแน่นพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ส่วนผสมหลักของเราในวันนี้นะคะก็คือโอฮิซามะน้ำแตงโมสีส้ม 100% แบรนด์ชินเซ็น by ยูชิค่ะ แปลกใหม่มากเลยค่ะ บุ๊กไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เป็นน้ำแตงโมสีส้มสวยน่าทานสุดๆเลยค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน B1 นะคะ ส่วนรสชาติเนี่ยก็หวานละมุนมากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นความหวานจากธรรมชาตินะคะ เพราะโอฮิซามะน้ำแตงโมสีส้ม 100% แบรนด์ชินเซ็น by ยูชิเนี่ยเขาไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหวานทั้งหอมอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะโดยเราจะใช้โอฮิซามะน้ำแตงโมสีส้ม 100% แบรนด์ชินเซ็น by ยูชิ 2 ขวดนะคะ กรีกโยเกิร์ตไขมัน 0% 150 กรัม แตงโมสดสายพันธุ์สีส้มครึ่งลูก และเมล็ดแตงโมอบสุก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเทโอฮิซามะน้ำแตงโมสีส้ม 100% แบรนด์ชินเซ็น by ยูชิลงในชามผสมเลยนะคะ จากนั้นใส่กรีกโยเกิร์ตลงไปค่ะ คนผสมให้เข้าจนเป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วตักใส่ในถุงซิปล็อก ปิดให้สนิทนำเข้าตู้เย็นช่องแช่แข็ง 6 ชั่วโมงจนเซ็ตตัวดีค่ะ ระหว่างรอเรามาทำถ้วยจากเปลือกแตงโมกันค่ะ แตงโมที่บุ๊กใช้ในวันนี้นะคะ เป็นแตงโมสายพันธุ์สีส้มค่ะ เราจะควานเนื้อแตงโมออกเป็นลูกกลมๆเล็กๆแบบนี้เลย เพื่อเอาไว้ตกแต่งเมนูบิงซูนะคะ ส่วนเปลือกที่เหลือเนี่ยจะกลายเป็นถ้วยจากเปลือกแตงโมค่ะ เมื่อน้ำแตงโมผสมกับโยเกิร์ตเซ็ตตัวกันดีแล้วนะคะ ก็นำออกจากช่องแช่แข็งเลยค่ะ แล้วทุบให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งละเอียดแบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็เทใส่ถ้วยเปลือกแตงโมที่เราเตรียมไว้นะคะ ตกแต่งด้วยเนื้อแตงโมสีส้ม โรยเมล็ดแตงโมที่อบสุกแล้วตามใจชอบเลยค่ะ แค่นี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูบิงซูแตงโมโยเกิร์ตของเรา น่ากินมาก แถม healthy อร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน ลองไปทำตามกันดูนะคะ ส่วนใครที่สนใจโอฮิซามะน้ำแตงโมสีส้ม 100% แบรนด์ชินเซ็น by ยูชินะคะ ไปหาซื้อมาลองกันได้ที่ 7-Eleven เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากทานแตงโมสดสายพันธุ์สีส้มนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ชินเซ็นพรีเมียมฟู้ดได้เลยค่ะ เมนูนี้อร่อย healthy บุ๊กกี้ confirm ค่ะ